สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ 12 เมษายน 2568 16:30 น.โดยประมาณนะครับ แจ้ง 2 ข่าวพี่น้องอสมครับ ข่าวที่ 1 ครับ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ เผย ในร่างพรบอสมที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2568 นั้นนะครับ ในประเด็น คุณสมบัติอายุอสม 18 ปีขึ้นไปถึง 60 ปีบริบูรณ์นั้นนะครับ ประเด็นนั้นอธิบดีกรมสบสเปิดเผยว่า ใช้สำหรับคัดเลือกอสมรายใหม่เข้ามาเป็นอสม ก็จะมีการกำหนดคุณสมบัติต่างๆ ส่วนในด้านคุณสมบัติอายุผู้ที่จะมาเป็นอสมแรกเข้าสำหรับคัดเลือกอสมรายใหม่นั้น ต้องมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปถึงไม่เกิน 60 ปีบริบูรณ์นะครับ ส่วนการพ้นสภาพความเป็นอสมไม่ได้กำหนดอายุว่าอายุเท่าไหร่พ้นสภาพนะครับ เหตุของการพ้นสภาพอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพบอกว่า เหตุของการพ้นสภาพมาจาก 1. การตาย 2. การลาออก 3. การประเมินไม่ผ่าน 4. การมีคำสั่งให้พ้นสภาพทำนองนี้ครับ ซึ่งอายุ 60 ปีขึ้นไปก็ยังเป็นอสมได้ ถ้าผ่านการประเมินนะครับ และได้รับค่าป่วยการตามปกตินะครับ อันนี้ก็คือข่าวที่ 1นำมาแจ้งพี่น้องอสมทั่วประเทศทราบ อธิบดีกรมสบสเปิดเผยอย่างนี้ และที่เพจกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็ได้โพสต์ข่าวนี้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ 11 เมษายน 2568 ท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นอสมและใช้ Facebook นะครับ สามารถกดอ่านได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ เป็นลิงก์ของเพจกรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้โพสต์ตั้งแต่วันที่ 11 เมษายนในช่วงเวลา 3 ทุ่มเศษๆนะครับ ไปอ่านรายละเอียดดูนะครับ ก็ตามที่เรากล่าวมา 60 ปีขึ้นไปยังเป็นอสมได้และได้รับค่าบริการนะครับ เรื่องที่ 2 ครับเป็นเรื่องจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ท่านก็เป็นห่วงช่วงนี้เทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็ระวังนะครับ เมาไม่ขับดื่มไม่ขับนะครับ โดยเฉพาะถ้าดื่มบนรถมีโทษนะครับ ทั้งจำทั้งปรับนะครับ จำคุก 6 เดือนปรับ 10,000 บาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็ระมัดระวังอุบัติเหตุ จากการขับขี่รถนะ โดยเฉพาะจักรยานยนต์หรือรถยนต์ก็แล้วแต่เมาไม่ขับง่วงไม่ขับนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านเป็นห่วง ท่านกำชับมานะครับพี่น้องอสมก็แนะนำลูกหลานญาติพี่น้องในหมู่บ้านของเราด้วยนะครับ เมาไม่ขับง่วงไม่ขับ ในขณะเดียวกันอีกเรื่องที่ท่านรัฐมนตรีห่วง ก็คือเรื่องจมน้ำคนจมน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่เป็นอย่างไรไปฟังรายละเอียดครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากสำนักสารนิเทศกระทรวงสาธารณสุขนะครับสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข อันนี้เขาโพสต์ตั้งแต่เมื่อวานนี้ 11 เมษายน 2568 เรานำมาอ่านให้พี่น้องอสมฟังวันนี้ครับ หัวข้อบอกว่าสมศักดิ์เผยเดือนเมยอคนไทยจมน้ำตายสูงสงกรานต์เกิดเหตุเพิ่ม 1.5 เท่า แนะหลักชูชีพ กฎ งดดื่ม เพิ่มปลอดภัยเล่นน้ำคลายร้อน รายละเอียดครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเผยเดือนเมษายน คนไทยจมน้ำเสียชีวิตปีละกว่า 300 คน เป็นผู้ใหญ่ 45-59 ปีมากสุด ตามด้วยเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี ช่วงสงกรานต์พบจมน้ำเสียชีวิตมากกว่าปกติ 15 เท่า เหตุขาดทักษะเอาตัวรอดว่ายน้ำไม่เป็นไม่สวมชูชีพร้อยละ 12 มีการดื่มแอลกอฮอล์ร่วมด้วย แนะใช้หลักชูชีพกฎ งดดื่ม ช่วยเล่นน้ำคลายร้อนปลอดภัย นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าช่วงเดือนเมษายนเป็นช่วงที่ประเทศไทยอากาศร้อนถึงร้อนจัดและมีเทศกาลสงกรานต์ประชาชนจึงมักพาครอบครัวรวมกลุ่มเพื่อเล่นน้ำคลายร้อนตามแหล่งน้ำที่จัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว สูง กว่าช่วงปกติ จากข้อมูลกองยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขปี 2558 ถึง 2567 พบว่าเดือนเมษายนมีคนจมน้ำเสียชีวิตปีละ 327 คน กลุ่มอายุ 45-59 ปี เสียชีวิตสูงที่สุด วงเล็บ 84 คนรองลงมาเป็นเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี 70 คน โดยช่วงเทศกาลสงกรานต์วันที่ 13-15 เมษายน มีคนจมน้ำเสียชีวิต เฉลี่ยวันละเกือบ 15 คน มากกว่าวันปกติถึง 1.5 เท่า เฉพาะวันที่ 13 เมษายนมีการจมน้ำเสียชีวิตสูง ที่สุดเฉลี่ย 18 คน ขณะที่ข้อมูลจากระบบงานผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากการตกน้ำจมน้ำ ของกองป้องกันการบาดเจ็บกรมควบคุมโรคพบว่าการจมน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์มากกว่าครึ่งเกิดจากการเล่นน้ำ 58.6% นะครับ และเกิดเหตุมากสุดในแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและแหล่งน้ำตามธรรมชาติร้อยละ 79.3 ที่สำคัญคือคนที่จมน้ำ มีการดื่มแอลกอฮอล์ถึง12ร้อยละ 12 และทั้งหมดไม่สวม เสื้อชูชีพ นายสมศักดิ์กล่าวต่อว่า ปัจจัยเสี่ยงสำคัญของการจมน้ำทั้งในเด็กและผู้ใหญ่คือขาดความรู้เรื่องความปลอดภัยทางน้ำขาดทักษะการเอาชีวิตรอดเมื่อตกน้ำว่ายน้ำไม่เป็นไม่สวม เสื้อชูชีพและไม่ใช้อุปกรณ์ช่วยพยุงตัวขณะเล่นน้ำหรือทำกิจกรรมทางน้ำ รวมถึงไม่รู้วิธีช่วยเหลือและปฐมพยาบาลคนตกน้ำจมน้ำที่ถูกต้องจึงขอให้ประชาชนใช้หลักชูชีพกฎ งดดื่มได้แก่ 1. ใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งที่เล่นน้ำหรือทำกิจกรรมทางน้ำหรือใช้อุปกรณ์ลอยน้ำเช่นแกลลอนพลาสติกเปล่าขวดน้ำพลาสติกเปล่าเป็นต้น 2. ปฏิบัติตามกฎ ความปลอดภัยทางน้ำเช่นไม่เล่นน้ำบริเวณที่มีธงแดง คลื่นลมแรงคลื่นทะเลดูดปฏิบัติตามป้ายเตือนและคำแนะนำเป็นต้น 3. ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนหรือขณะทำกิจกรรมทางน้ำ หรือเมื่ออยู่ใกล้แหล่งน้ำทั้งนี้พ่อแม่ผู้ปกครองขอดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดไม่ปล่อยให้เด็กเล่นน้ำตามลำพังสำหรับแหล่งน้ำที่จัดเป็นแหล่งน้ำท่องเที่ยวทางน้ำเช่นอ่างเก็บน้ำเขื่อนน้ำตกทะเล ต้องจัดพื้นที่สำหรับเล่นน้ำแยกออกจากบริเวณสัญจรทางน้ำ จัด ไลฟ์การ์ดดูแลตลอดเวลาเปิดบริการส่วนผู้ที่เห็นคนตกน้ำให้ใช้หลักตะโกน โยนยื่น คือตะโกนให้คนมาช่วยโยนอุปกรณ์ใกล้ตัว เพื่อช่วยคนตกน้ำเช่นเชือกวัสดุลอยน้ำได้หรืออุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวเช่นไม้ เสื้อให้คนตกน้ำจับ เพื่อดึงขึ้นจากน้ำหากช่วยขึ้นมาแล้วห้ามจับอุ้มพาดบ่าหรือกระแทกท้องเพื่อเอาน้ำออกแต่ให้ช่วยโดยการเป่าปากและนวดหัวใจและโทรแจ้ง 1669 ทั้งหมดก็เป็นข้อมูลตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน 2568 เมื่อวานนี้ที่สำนักสารนิเทศสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้โพสต์ ในประเด็นที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทินเป็นห่วง ช่วงสงกรานต์ระวังคนจมน้ำครับ ทั้งหมดคือ2ข่าวสำคัญที่นำมาบอกกล่าวพี่น้องอสมครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ